อันนี้ตูน
อืม อ้าว
นะคะต้นเล็ก นี่ต้นเล็กต้นใหญ่
ลองตัดนี่มันเป็นยังไง นี่ต้องการเอาแล้วก็มีต้องสวน
นี่ต้นใหญ่
เพราะตอนนี้มันจะมีแก้วมีเศษเอี้ยวออกมันจะเอาไปเศษของ เอาถุงขยะมัน
อันนี้คือบอนกอใหญ่นะคะ ขนาดประมาณ2 เมตร ใบใหญ่มาก นี่ค่ะ ขนาดกอประมาณ10 นิ้วได้นะคะ รอบวง ใบใหญ่ อันนี้สามารถใช้สำหรับตกแต่งบ้าน คาเฟ่ รีสอร์ท คอนโด โรงแรมได้ เอ้ย โรงแรมได้นะคะ คอนโดไม่ได้เพราะใหญ่เกิน แต่ว่าตกแต่ง landscape ข้างล่างได้ค่ะ นะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวย สีเขียวหมดเลย เข้มเขียวอ่อน มีลายก้านใบชัดเจนนะคะ แบบนี้ เราจะปลูกบอนกันนะคะ บอนต้นใหญ่
หมดแหละ
ปลูกหมดเลย
กำลังมีหมดอ่ะ
อนุบาลไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวไปไว้คุณ ลงรถไปหน่อย เดี๋ยวมันตัวนี้ไป
อันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
มานะ
น้ำเลย
นี่ต้นหมากอะครับ
นี่จะพูดปลูกเนียนต้น
อันนี้คือบอนนะคะที่เรา ขุดมานะคะ แล้วก็เอารากเอาหน่อมันมาวางไว้นะคะ ตรงพื้นตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังมีน้ำนะคะ นี่คือหลังครัว แล้วก็แต่ว่าต้นเขาไม่ตายนะคะ รากเขาแข็งแรงมาก คือตอนนี้เขาออกหน่อนะคะ ใบเขาตั้งขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบตั้งขึ้นมาเลยนะคะ นี่ คือหน่อเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ รากแน่นมากนี่ค่ะ นี่แล้วก็ใบเขาก็ตั้งชูช่อเลยนะคะ พร้อมที่จะแบบเบ่งบานมาก นี่ตายยากนะคะ ตายยากมากๆ ยิ่งถ้าเขาได้น้ำเขาก็จะแบบสมบูรณ์ แข็งแรงชุ่มชื่นออกมานะคะ อันนี้คือต้นใหญ่ที่เราตัดหน่อแล้วก็เอามาลงดินไว้นะคะ แล้วตอนนี้มันก็มีหน่อเล็กๆออกมาด้วยค่ะ นี่ ติดแล้ว ถ้าเป็นตูนหรือว่าบอนแบบนี้นะคะ ที่กินได้ตัวต้นมันจะใสนะ ใสแบบนี้ นี่ ต้นใหญ่ นี่ดูก่อนกัน ใบใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่เลย นี่แตกออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ต้นเป็นกอแบบใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วมันสามารถที่จะใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆ มันก็ออกกอ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก นี่ต้นใหญ่ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ อุ้ยอันนี้แอบมีด่าง นี่แอบมีด่าง นี่เป็นด่างด้วย เดี๋ยวเราจะพามาดูก้าบอนหรือว่าตูนนะคะ ที่สามารถกินได้นะคะ แล้วก็ต้นใหญ่มากค่ะ อันนี้ตอนนี้คือต้นเล็กมันออกแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันมีหนอหรือมีไข่หรือมีอะไรอยู่ จากที่เราขุดต้นใหญ่ไปนะคะ ก็จะมีต้นเล็กๆนะคะ ที่เป็นกล้าของมันที่ฝังอยู่ในดินนี้มันก็ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลย ลักษณะใบของเขานะคะ ของต้นเขา อันนี้จะเป็นสี เขียวเขียวอ่อนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีเขียวล้วนเลย นี่เห็นลายชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ น้ำกิ้งบนใบบัว <laughs> สวยงามมากค่ะนี่ ที่เขาชอบนิยมไปแต่งกันตามโรงแรมนะคะหรูๆวางไว้ริมสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบต้นใหญ่ที่คนชอบ ไปยืนถ่ายหรือว่าที่แบบยาย่ายืนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบใหญ่มากๆค่ะ ก็ทำให้แบบเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความสดชื่นหรือว่าตามในป่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีเยอะมากๆค่ะ นี่เขาก็เริ่มออกหน่อแล้วนะคะ เนี่ยให้ต้นจิ๋วนะคะ เล็กมากเท่านิ้วโป้งเลย นี่ค่ะ ก็แตกหน่อออกมานะคะ เต็มเลย เดี๋ยวเราจะปลูกเอาบอนต้นเล็กนี้นะคะ มาใส่กระถางนะคะ
ตุนตุนตุน
โดยที่ขุดดินของมันเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดินหมักนะคะ ที่เรา เอาเศษอาหารทุกอย่างมารวมกัน แล้วมัน ได้ที่แล้วนะคะ หมักไว้จนกลายเป็นปุ๋ยชั้นดี นี่ค่ะ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ตอนนี้เรามีต้นกล้าเยอะมากค่ะ พร้อมขยาย ใส่ไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาขุดต้นเล็กกันค่ะ ขุดเลยนะคะ ขุดลึกให้ได้ราก ค่ะ นี่ รากเต็มเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือตุน บอนสีเขียว แล้วก็ปลูกเลยค่ะ เอาดินออกนิดนึง นี่ค่ะ รากเขาจะเยอะมากเลยนะ นี่ใส่เข้าไปค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็เอาดินใส่เพิ่มไปค่ะ โอ้ มีหัว <laughs> โอเค นี่ ดินเข้าไปนะคะ แล้วก็จะได้หนึ่งต้นแบบนี้ค่ะ